สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อี๊ด อี๊ด Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องเอ Channel ค่ะ
เจอกับเราสองคนเป็นประจำทุกวันนะคะ ช่วงเที่ยงๆแบบนี้ค่ะ ฝากสวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศด้วยนะคะ ฝากขอบคุณด้วยค่ะ
แม่
วันนี้จ้ะ
ทำไมแม่เอาวันเดียวให้น้องอ่ะ
วันนี้อีทำจอผักกาดเจ้า จอผักกาดเป็นกับข้าวของคนภาคเหนือนะเจ้าเนาะ
แม่น้องจะอิ่มเปล่าเนี่ย
จอผักกาด อิ่มอยู่ลูก เดี๋ยวเติมของแม่เนาะ จอผักกาดเจ้าแล้วก็กินกับนี่เจ้าพริกขั่วเจ้า พริกขั่วหอมๆเผ็ดๆนะเจ้า และอันนี้มีผัดบรอกโคลีค่ะ ก่อนจะกินอิดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ มาค่ะ มากินจอผักกาดด้วยกันเจ้า กินกับข้าวสวยนะเจ้าเนาะวันนี้
แต่น้องเลยสิแม่
จ้า แบ่งข้าวให้น้องต้นข้าวก่อน
น่ากินอ่ะ
คำแรกอิดกินเผื่อพี่ๆน้องๆเหมือนเดิมนะคะ กินเผื่อพี่ๆน้องๆเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้ขอเป็นกำเหนือหน่อยนะเจ้าเนาะ นี่ โอ้
กินผักเลอะๆน้องจำได้ไม่อ้วน
จอผักกาดนี่เวลาถ้าเราอุ่นเมินๆบ่อยๆก็จะล้ำนะเจ้าเนาะ อุ่นกินหลายๆวันเหมาะขนาด วันนี้คิดอยากกินจอผักกาดเจ้าก็เลยเนี่ยเลยนี่เจ้า โอ้ กำใหญ่ๆเผื่อพี่ๆน้องๆทุกคนเจ้า นี่
ไม่กินของแปลกเลยเหรอ ไม่กินของเผ็ดเหรอแม่ กินชอบแต่ผักเหรอ แม่ชอบแต่ผักเหรอ
จ้ะ
ไม่กินของหวานหรอกแม่
จ้ากินดู
ของหวานมันไม่มีประโยชน์นะแม่
บรอกโคลี่น้องต้นข้าวนี่
กินดูแม่อร่อย
อร่อย จอผักกาดใส่หมูเจ้า ไปจิ้นหมู อร่อยลูกกินของแม่ไหม แม่ไม่ใส่พริก ดึงก่อน เดี๋ยวมันยาวไป อันนี้น้องต้นข้าวเขากินด้วยได้นะคะ น้องต้นข้าวเขาเก่งค่ะ เขาชอบกินผักค่ะ นี่
ก็อร่อยเหมือนกันนะ
อร่อยนะลูก นี่จ้ะ
แต่น้องชอบแต่บรอกโคลีอ่ะ
เหมาะ อร่อย
ไม่กินของหวานเนาะ
จ้า กินข้าว จ้ากินข้าวก่อนเนาะ
ไม่กินของหวานเหรอของหวานเปรี้ยว
จ้า กินข้าวก่อน นี่ค่ะ กำใหญ่ๆ อร่อยมาก แล้วบรอกโคลีน้องชอบไหม แต่บรอกโคลีก็อร่อย น้องต้นข้าวชอบผัดบรอกโคลีค่ะ เมื่อวานไปซื้อมา
อร่อยดี มันเจอแล้วอ่ะ
ปิดประตูไม่มีลมพัดเลยเนาะ มาปิดประตูตรงนี้ วันนี้ปิดประตูค่ะ จะมืดๆหน่อยนึงนะคะ
ไม่มืดหรอกแม่
จ้า
นี่ไงมีไฟอยู่ตรงนั้นก็มันไม่มืด
โอ้เราเปิดไฟเนาะ
เราร่วงอ่ะ
จามพริกค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้อีกกับน้องต้นข้าวก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะ ฝากกดถูกใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ